มึงอย่างนั้นสิมึงอย่างนี้สิกูรู้แหละที่ให้คำปรึกษาเพื่อนนั่นแหละคือทั้งหมดแต่ว่าเราอะทำไม่ได้
เออ <chuckles> เราก็ทำไม่ได้ดี
สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ะ
บ
มาดู
มาวัน
วันนี้
ไปนะ
เราก็จะดู
น้อง INKWARUNTORN
เย
ต้องเสียงสูงนะต้องเสีย้งสูงให้ได้เหมือนน้องอิงด้วย
เอ อ
เออ
Featuring กับไบรท์
น้องสปราย
Right
อื
ก็คือ Sprite บาบาบีเฮ้ยเฮ้ย
ม
สปรายแบท
เพลงตัวเองไม่ใช่
ไม่ใช่
แบทแบทแบท
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละสไป
คนละ Sprite เอาช่องเราปะ
ต้องแบบ กูว่ากูน่าจะทำได้จริงๆนะ
เออเออเออ
แอ
เออ
มา
เออ
ดูเออ
กูอ่ะ
เอามาสงสารน้องอิงรอตั้งนานแล้วเอาปะน้องอิง featuring กับ
สรุปสไปบาบาบิจริงเหรอ
featuring กับน้อง Sprite
สไปร์
ใช่ Sprite Rapper ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
ก็คือเพลงอะไรเอ่ย
ลองกับอะไรนะ
แต่หลายเทค
เพลงอะไรเพลงอะไร
เก่งแต่
เก่งแต่
แต่เรื่องคน
เรื่องคน
เรื่องคน
อื่น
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 นี่ไงขอเรื่องคนอื่นคือมึงอีนั่นนะ <laughs> ก็คือ
อืม
inner มา
จริง
อย่างเรื่องตัวเองเรื่องตัวเอง
แล้วก็เอง
เรื่องเอง
ถามกูนี่ถามกูนี่
ไม่มีอะไร
ถามกูมีอยาก
<laughs>
เฮ้ยแต่
รู้เรื่องเพื่อนคนไหนถามกูกูตอบได้หมดเลย
เอออันนี้
อัน
อีว่านี่
ก็คือเรื่องจริง
นี้จริงยืนยัน
คือเด็ด
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
แต่อีว่านคือเรื่องเด็ดคือในไลน์ในไลน์กลุ่มเราจะมีไลน์กลุ่มกันเนาะแล้วแบบเวลาเราถามคนนู้นคนนี้เออว่าสู้แบบอันนี้เป็นไงบ้างน้องตู่ไปฉีดวัคซีนเป็นไงบ้างก็คืออี
<laughs>
ยังไม่มีเออ
ว่านแม่งมาตอบหมดเลยจ้าเพลงนี้ก็คือเพลงว่านเลย
เออ
แต่ชอบภาษาอังกฤษนะชื่อภาษา
โอเค expert
เอ็กซ์เพิร์ท
expert คนละ feeling เลยนะคนละความหมายอ่ะแบบคนละ way กันเลย
เฮ้ยแต่เราว่าใช่นะเราเรื่องเราว่าอันเดียวกันแบบเก่งไปเรื่องคนอื่นอะคือ
จริงเหรอ
ก็ expert เหมือนกัน
เรื่องคนอื่นนี่แบบ expert มากอะไรเงี้ย
ไปดูเลย
ไปค่ะเพลงนี้เหมาะกับพวกเรานะ
หนึ่งสองสามกด
ก็คือ expert เฮ้ย
วิดนตรีน่ารักมาก
น่ารัก
สีสวยด้วยนะเฮ้ยน้องสไปซ์เหรอ
นี่
มาแล้ว
อ๋อนี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยไป
อุ้ย
ใครจะมาปรึกษาให้ฉันแก้ปัญหา
เฮ้ยดนตรีดีมากเลยนะ
จะไปอยากอะไรอยากให้ช่วยก็บอก ใครนั้นมีปัญหาเรื่องความรักแบบไหน
เบสมา
ฉันนั้นเซียนพอๆกับพี่อ้อยพี่ชอต
เรียน
เออพอๆกับพี่อ้อยพี่ชอต
เขา ไม่แคร์เราก็ไม่ต้องสนใจเขาไม่ดี
อ่าเล่นเองเลยจ้ะ
เราก็แค่ไปหาใหม่เรื่องความรักจะไป
เออ
นี่ไงนางบอกว่าเก่งไปเรื่องคนอื่นไง
ยากอะไร ก็ง่ายแค่นี้เอง
อ๋อ
เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น
อุ้ยมีตาเต้นด้วย
เก่งเหลือเกินไปเรียนมาจากไหนเก่งเหลือ
เออ
ยังไง
เกินไปสอนความรักให้ใครแต่เรื่องตัวเองไม่รอดสักที
<laughs>
เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่อง
เฮ้ย
เพลิน
คน
เต้นง่ายด้วย
หู
อื่น
นะ
เก่ง
เก่งเหลือเกินถ้าเป็นเรื่องของเขาเก่งเหลือเกินทำไมแล้วฉัน
อุ้ย
น่ารัก
ยังเหงา
น่า
จริง
สุดท้ายก็พ่ายแพ้ทุกที
รัก
อ
เก่งเหลือืเกินไม่รู้เรียน
ม
เฮ้ย
เออ
มาจากไหน
เฮ้ย
โดยบังเอิญเกินตัวที่เราจะไหว ก็เหมือนเดิมไม่มีคนบอก
โอ้ยชอบน้องอิง
เหงามันเคยไม่มีคนคุยกับไป
ให้คำปรึกษาซะดีแต่ฟงแต่แฟนตัวเองไม่มีมันยังไม่เจอสักทีอย่างที่คนอื่นแนะนำซะดีไม่เห็นแม้เงาก็มีแค่เราให้มันยังไงนี่เรื่องอื่นช้ำชองที่ใจไม่ปองมันกลับไม่มีอีกช่วยได้หมดถ้ามีปัญหาปรึกษาปัญหาใจโทรมาให้ไหวอะโมมาช้าไม่ว่าปัญหาใครแต่เรื่องตัวเองนึกที่ยังลามันเป็นกันได้ไงนั่งเงาเที่ยงคืนจนไปถึงเช้าโอ้ยผมจะบ้าตาย
เจ็บมากอ่ะ
นั่งอยู่ถึงตีสองยังไม่นอนคน
อุ้ย
มาเก็บโทรศัพท์
รู้ใจ
ยังยัง
ไป
ตอนนี้ก็ไม่มีหรือเรื่องสาวเรานั้นคง
ไม่หลับ เออเก็บทำไมยังไม่หลับ
ให้คำปรึกษาอยู่
ยังไม่จบยังไม่จบอ๋อ
อืม
เขาไม่แคร์เราก็ไม่ต้องสนใจเขาไม่
เตรียมพร้อมนะทุกคน
เป็นยังไงอ่ะ
ดี เราก็แค่ไปหาใหม่เรื่องความรักจะไปยาก
เนี่ย
อะไร
อะไร ก็ง่ายแค่นี้เอง
ไป
เออ
เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น
เก่งเหลือเกิน
เก่งเหลือเกินไปมาจากไหน
เก่งเหลือเกินไปเรียนมาจากไหนเก่งเหลือเกินไปสอนความรักให้ใครแต่เรื่องตัวเองไม่รอดสักทีเก่งเหลือเกินเก่ง
อ่า
เอ
แต่เรื่องคนอื่นเก่งเหลือเกินเพราะเป็นเรื่องของเขาเก่งเหลือเกินทำไมและ
อ
น่ารักอ่ะ
ฉัน ยังเหงาสุดท้ายก็พ่ายแพ้ทุกทีเก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่นเก่งเหลือเกินไปเรียนมาจากไหน
จริง
อะไรวะ
เก่งเหลือเกินไปสอนความรักให้ใครแต่เรื่องตัวเองไม่รอดสักทีเก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่นเก่งเหลือเกินเพราะเป็นเรื่องของเขาเก่งเหลือเกินทำไมแล้วฉันยังเหงาสุดท้ายก็พ่ายแพ้ทุกที
เอาไม่มีแล้วเหรอ
น้องสไปซ์ข้างหลัง
น้องสไปร์
เออ
อะไรอ่ะปี
เฮ้ยสิบ
แน
สองพันสิบเอ็
สี่
่
ด
สิบสี่กุมภ
สิบสี่
อ้าว
า
อืม
สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สี่กุมภาสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ยี่สิบปีที่แล้วเอ้ยสิบปีที่แล้ว
แก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ลบเลขผิด
อืม
เก่งแต่เรื่องคนอื่น
เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น
เออ
เก่งมาก
เก่งเหลือเกินไปเรียนมาจากไหนเก่ง
อุ้ยน่ารัก
น่ารัก
เหลือเกินไปสอนความรักให้ใครแต่เรื่องตัวเองไม่รอดสักที
สู้ๆ ขอบคุณค่ะ
เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่นเก่งเหลือเกินเพราะเป็นเรื่องของเขาเก่งเหลือเกินทำไมแล้วฉัน
น้องสไปก็แรปดีเนาะ
จริง
ยังเหงาสุดท้ายก็พ่ายแพ้ทุกที
แม่
อ่า
สไปดูโตมากเลยอ่ะ
นะ แต่สไปซ์ชัดเจนมากเลยนะแบบเป็น character นางหมายถึงว่าอะไรวะเอกลักษณ์นางเวลาร้องเพลงปุ๊บเออรู้เลยว่าเป็นสไปซ์อะ ในใจคือสไปซ์บาบาบีตลอดเลยนะเวลาพูดถึงสไปซ์
เก่งเหลือเกินเนี่ย
เก่งเหลือเกิน
ไปน้องอิงกับน้องอิงกับกับสไปบาบาบิ
เออเอาเป็นน้องอิง
สไปบาบาบิ
อ่า
เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น
ไม่เวลาสไปซ์บาบาบีเวลาเขาร้องเพลงจะ
ไป
เก่งเก่ง
พูดอะไร
เออ
<laughs>
เก่งเหลือเกินไม่ค่อยไม่ค่อยตรงคีย์อะคีย์มั่วๆกับไหลอยู่
ต้องไปเปลี่ยนทำนองหมดเลย
เออ
ทำนองไม่ได้ไม่ลงไม่ลงจังหวะ
อ่ะมาเรากลับมา
ไม่ได้เลย
เอ็ม วี ของอ่าอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะใช่น้องอิงชื่อเพลงอะไร
น้องอิงน้องอิง
เก่ง
เก่งแต่
นะเมื่อกี้
แต่เรื่องคน
เรื่องคนอื่น
อ่ะเก่งแต่เรื่องคนอื่น
อื่น
Expert เนาะก็เก่งยังไงนะท่าอะไรวะเก่งเหลือ
เก่ง
เก่ง
เกิน
เหลือเกิน
นี่มานี่เก่งเหลือ
เก่งเหลือ
เก่งเหลือ
เกิน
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 เก่งเหลือ
อันนี้ทำทางเดียวกัน
ได้เรื่อง
เกินนะแต่
ป่าวเนี่ย
คนอื่น
เรื่องคนอื่นเก่ง
เก่ง
เก่ง
เหลือ
เหลือเกิน
เหลือเกินมันเป็นอย่างงี้แบบนี้
เกิน
อย่างนี้
มาจากไหน
แชะ
ไม่เหมือน
ไม่ได้เลย
ไม่เหมือนอีก
นี่นี่ขนาดน้องอิงบอกว่านี่ขนาดเลือกท่าเต้นง่ายๆมาให้พี่ๆหมดแล้วนะคะ
อย่าบังคับพี่เต้น
ยืนตรงยังไม่ตรงเลยเอาจริงตอนนี้ เปิดมาคือแบบดนตรีน่ารักมากเลยนะ
สดใส
เออดนตรีแบบ
น่ารัก
อืม
น่ารักแล้วก็มีความแบบช่วงแรกๆดูมีความแบบมืดๆโทนแบบฟุ้งๆมืดกับฟุ้ง
อุ๊ย อืม
อืมอืม
อ่ะนึกออกปะแล้วแบบมีความแบบยังไงร่ายมนต์อ่ะยิปซีอ่ะนึกออกไหมเขาเรียกอะไรวะเหมือนไพ่อ่ะอะไรสักอย่างเออ
<laughs> ดูดวงค่ะมาดูดวง
เปิดไพ่เปิดไพ่
ดูดวงอ่ะแบบดูดวงอ่ะเออ
ก็ประมาณว่าแบบว่าเป็นที่ปรึกษาเนาะ
ใช
<laughs> เป็นที่ปรึกษาก็เป็นแบบว่าเอ้ยคนโทรมาปรึกษาเรื่องความรักมีปัญหาอะไรตรงนั้นใครมาปรึกษาตอบได้หมดเลยแต่พอเป็น
่ ให้คนอื่น
ตอบได้หมดเลยจ้า
เรื่องตัวเองเป็นไง
สิบปีแล้ว
อ่ะ
สิบปีแล้วยังดอกไม้ดอกเดิมเผา
สิบปีแล้ว <laughs> ใช่ใช่
เก็บไว้
ด้วย
เออ
ใช่
เก็บไว้
ยังเก็บเอาไว้จ้ะ
อันนี้อาจจะเป็นจริงเนาะแบบแม้แต่ในชีวิตเรา
<laughs> จริงจริง
แม้แต่ในกลุ่มเพื่อนทุกคนรู้สึกว่าเชื่อว่า
ใช่
น่าจะเยอะนะ
แบบในกลุ่มเพื่อนทุกคนอ่ะจะมีเพื่อนคนหนึ่ง
คิดว่ามีทุกคนอะ
ที่แบบชอบให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยแต่ตัวเองก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบดีขนาดหมายถึงว่าตัวเองก็
อืม
เอาตัวเองรอด
ไม่ได้รอดขนาดนั้นอ่ะอืมเออให้ให้คำปรึกษา
ให้คำปรึกษา
เออ
ปรึกษาเก่งแต่
เก่ง
เออ
ว่าเออนั่นแหละพอเป็น
โอเค
ไม่แต่บางทีเราเราว่าบางทีแบบเหมือนถึงหมายถึงว่าเพื่อนอาจจะมาขอเนาะเราก็แบบเออมีหน้าที่เขาเรียกอะไรอะแบบช่วย support อะไรเงี้ยรับฟังอะไรเงี้ย
เรื่องตัวเองก็แบบไม่ได้ รับฟัง เพื่อนมาปรึกษาเขาอาจจะแบบว่าบางคนเขาก็มีคำตอบอะไรในใจแบบบางอย่างแหละแต่เขาก็เหมือนกับอยากมาฟัง
เล่าให้ฟัง
ฟังอีกคนนึงว่าใช่อยากเล่าให้ฟังหรือว่าอยากรู้ว่า
ต้อง คิดเหมือน ฉันไหม
เออคิดเหมือนฉันไหมหรือว่ามีความคิดที่แตกต่างฉันได้ไหม
ซึ่งจริงๆบาง หรือบางคนอ่ะแค่เขาโทรมาหาแบบมาคำขอคำปรึกษาจริงๆเขาไม่ได้อยากจะขอคำปรึกษาจริงๆด้วยซ้ำเนาะบางทีเขาแค่อยากจะระบายแค่นั้นแหละ
อืม
ระบายใช
อืม่แล้วคนที่แบบให้คำปรึกให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกแค่อยู่กับเขาฟังเขาแค่นั้นก็ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยมามาเรื่องนี้เฉยเลยเนาะจริงจังเฉย
อืม
ไม่
ไม่ก็ก็ไม่ก็เข้ากับเนื้อ
ไม่อะไร
เออเออ
เพลงไง
ใช
ใช่ใช่เราว่ามันไม่แปลกที่แบบเออเราจะเก่งเรื่องคนอื่นอย่างเงี้ยเพราะแบบการที่เราจะแบบเวลาเขาเรียกอะไรเวลาเราเห็นคนอื่นอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบเวลา
่
มองมุมที่มัน
วิจารณ์คนอื่นเนาะเออเวลาเราเราวิจารณ์อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
กว้างกว้าง
อืม
ง่ายหน่อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเออให้แบบมาวิจารณ์ตัวเองเงี้ยมันจะยากนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม ใช่ มีคนเคยบอกฉันเรื่องนี้เหมือนกันว่าแบบว่านี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมทำไมฟุตบอลถึงต้องมีโค้ชเพราะว่าโค้ชคือมองมองเกมทั้งหมดออกโค้ชอยู่ข้างนอกเขามองเกมว่าเฮ้ยคนนั้น
อืม
มุมหนึ่ง
เอ่ออีกมุมนึงอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าคนในเกมอ่ะจะดูจะดูทุกอย่างไม่ได้ออกทั้งหมดอะไรอย่างนี้เขาก็จะให้คำแนะนำในในทางที่แบบเป็นไปได้อันนี้ก็คือเขาบอกว่าสาเหตุหนึ่งที่คนข้างนอกกับคนในเกมมันจะไม่เหมือนกัน
มันก็จะมีคำว่าอะไรนะ feedback เนาะที่เราต้องแบบ feedback ซึ่งกันและกันอ่ะซึ่งให้มันเป็นกระจกซึ่งกันและกันเพราะบางอย่างเราก็ไม่เห็นหรอกเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ
ใช่
มันมันอาจจะไม่ดีกับคนอาจจะไม่ดีกับคนอื่นอะไรเงี้ยนะหรือคนอื่นจะไม่ชอบก็ได้นะเหมือนแบบในชีวิต
อืม
เหมือนเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ช่วยกันแบบ feedback อะไรเงี้ยแล้วก็แม้แต่ที่ทำงานเองอ่ะก็ยังมีแบบการ
ใช่
feedback ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยเพื่อแบบให้รับรู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำดีแล้วนะหรือควรปรับปรุงตรงไหนหรือควรแก้ไขอะไรอะไรเงี้ย
นึกถึงอีกอย่างหนึ่งกันเนาะกันที่บอกว่าเก่งแต่เรื่องคนอื่นอ่ะมันเหมือนอารมณ์แบบการที่เราแบบรู้อะว่าควรทำยังไงอ่ะกูรู้แต่กูอ่ะทำไม่ได้อะไรเงี้ย
สาระอะ เออเออ
เออ
อ
เออ
มันก็เลยแบบ
ืม
ใช
เก่งแต่เรื่องคนอื่นอ่ะเนี่ย
่
มึงอย่างนั้นสิมึงอย่างนี้สิแต่พอเรามาเจอเองอ่ะกูกูรู้แหละที่ให้คำปรึกษาเพื่อนนั่นแหละคือทั้งหมด
อืม เออ
เออ
แต่ว่าเราอ่ะทำไม่
<laughs> รู้ว่าทำไม่
เออ
ได้อย่างเงี้ย
ได้อยู่ดีเออ
ใช
เออ่
เออจริงๆเราก็ไม่ไม่ไม่โกรธเพื่อนอะเนาะบางทีคือเหมือนกับว่าบางทีก็แบบเอ้ยให้คำปรึกษาไปถ้าเพื่อนทำไม่ได้ก็โอเคก็ก็ตามนั้นก็คือไม่บังคับกันละกันก็อย่าไปว่าเพื่อนเยอะคนเราอะด้วยความที่เราก็จะมีเหตุผลที่มา support ความคิดของเราอยู่แล้วส่วนหนึ่งเวลาเราคิดอะไรเราก็จะคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยซึ่งคนอื่นใส่มาเราก็อาจจะแบบว่า เฮ้ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าเรามีเหตุผลของตัวเองอยู่ไง
อืม
แต่ก็
นั่นแหละ
มันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางแหละอยู่ที่ว่าเราจะเลือกยังไงสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะว่าจะยังไงต่อไป
เนี่ยชอบอ่ะชอบจริงๆชอบแบบเพลงลักษณะแบบนี้มากเลยอะคือแบบหมายถึงว่าเป็นเพลงที่ topic ที่มันหน่วงหรือที่มันหนักนะแต่เขาก็สื่อทำให้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันสบายๆมัน
สอบอืม
เออมันดู soft มันดูเข้าถึง
อืม
เออ
ง่ายอะไรเงี้ยแต่พอเรามาคุยประเด็นนี้จริงๆอ่ะมันหน่วงมันแบบมันหนักนะมันไม่ใช่ประเด็นเบาอ่ะเดี๋ยวขอพูดเลยแล้วกันก็คืออีกคนหนึ่งที่ที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ
ไร
Sprite คือชอบเอกลักษณ์นางมากเลยเหมือนที่พูดตอนต้นอะนะว่าแบบ
ชอบนะ อืม
พออ้าปากร้องปุ๊บรู้เลยว่าสไปร์อะไรเงี้ย
ก็คือเป็นมี signature ในเสียงตัวเองไปแล้ว
เอกลักษณ์มาก สไตล์การร้องด้วยเนาะแรปเปอร์แรปแบ
สไตล์การ
ใช่เ
บเนี้ย
ร้อง
หมือ
แรปแบบ
ใช่
นน้องเขาร้องน้องเขาร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนเนาะเพิ่งมาดูตอนที่น้องเขาแข่งไปเสร็จแล้วอะแล้วน้อง
นางอ่ะ เออ อืม
อืม
เขาก็แบบเขาเรียกมามาดูผลงานเขาอะไรเงี้ยเออคือเขาเก่งจริงๆนะน้องอะคือยังเด็กอยู่เลยอะแต่แบบมีการพัฒนามีการอะไรอย่างเงี้ยโอ้เก่งมาก
จริง
อืมเวลาอิงร้องก็เป็นสไตล์อิงเนาะพอเป็นสไปก็คือสไปมารวมกันเออ
บายกัน
อืม
ได้อย่างลงตัว
ก็คือ perfect combination
พี่แทนพี่แทนน่าจะแต่งปะ
แต่เพลงเพลง
แค่ไหน
แทน
แทนลิป
อืม
ลิปตา
ตา
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเราว่าท่อนแรปก็คือน้องสไปซ์น่าจะแต่งเองแหละเนาะพวกแรปเปอร์เขาส่วนใหญ่
อืม
เอออืม
เขาก็จะแต่งเอง
เอาว่าเราชอบเพลงน้องอิงคือเอกลักษณ์ของน้องอิงอย่างที่บอกตอนต้นนะว่าน้องอิงอ่ะจะมีชื่อภาษาไทยแล้วก็มีวงเล็บภาษาอังกฤษแล้วก็เวลาน้องอิงแบบร้องเพลงอ่ะมันจะมีท่าเต้นทุกเพลงเลยนะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ลองสังเกตปะอืมใช่
เบาๆใช่ไหม
อ้าวเหรอ
จะเต้นแบบ เออเบาๆอ่ะ
กะแล้วก็การลบไม่ด้วยช่วยให้ลืมด้วยนะ
ล่าสุดนี้เลยนะ <laughs> อะไรอะไร
การลบไม่ได้
ลบ
ไม่เหอะ
ช่วยให้ลืม
<laughs>
<laughs> ได้นะเนี่ยว่าไป
มีมีเออสายตาหลอกกันไม่ได้
สายตาอืม เออ
เออมี
น้องจะแบบมีแบบ
กรุบกริบ
เอออะไรแบบ
ใช่เพราะเขาเขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อนไงกามิกาเซ
อืม
เอาเหรอ
อ๋อ
อ๋
ใช่
เอาเห
อ้าวเหรอ
อ
อยู่ชิลลี่ไวท์ช็อกฉันยังจำได้เลย
รอ
จำไม่
ตอนตอนที่น้องอิงเขามาใหม่ๆฉันเฮ้ย ทำไมรู้สึกว่าคุ้นมากคามิกาเซ่หรือเปล่าเออเลยไป
คนนี้คุณคุณเหรอ
search เออจริงด้วย
โอเค
อุ้ยแสดงว่าเขาก็อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วนะ
นานนานแล้ว
เหมือนเขาหายไปเลยหาย
หายไปเรียนปะ
อืม
เคยฟังน้องอิงให้สัมภาษณ์อะเวลาน้องอิงพูดอะจะเป็นคนที่แบบว่าพูดห้าวๆนะ
ใช่เนาะไม่แบบ
ทำไม
เออ
บุคลิกกันเรียบร้อยเนาะ
เอาเหรอ
บุคลิกจะไม่ใช่ไม่ใช่แบบในในเอ็มวีเลยอะ
บุคลิกเขาจะแบบ แบบหนึ่ง อิงอย่างนั้นอิงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแบบแต่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ได้เป็นคนหวานนะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสาวห่วาน
อืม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  ใช
อืม
เออ
ไม่ใช่สาวหวานคนละสไตล์กับใน
อืมอืมอืม
เอ็ม วี ที่แบบว่าร้องเพลงแต่แบบเสียงหวานๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
น่ารัก
ใช่เพราะว่าบุคลิกน้องเขาแบบ
เวลาพอสัมภาษณ์อะเออจะเป็น
อ่อนหวานมาก
<laughs>
เออ
เนาะแบบถ้าอะไรเงี้ย
ลองลองไปหา
Love
คนละคน
ดูได้ลองไปหาดูได้อื่ม
ที ที่มี เธอ มาก็ฝากผลงานน้องอิงไว้ด้วยนะคะกับเพลงใหม่ล่าสุดชื่อ
ได้แล้ว
เก่งแต่เรื่องคนอื่นอันนี้ก็คือดาวแล้ว
เก่งแต่เรื่องคนอื่น
Expert
หนึ่ง
Expert
นั่นเอง
แล้วก็ Sprite ด้วยน้อง Sprite เนาะที่
ค่ะ
featuring กับเพลงนี้เนาะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ติดตามพวกเรา
อิงด้วย
เทรน
ในช่อง
เช่นกัน
เทรน
ทางของพวกเรา
แฮมาดู
บาบาบิ
บาแฮ
แฮ
แฮ
แฮแฮ
แฮ
<laughs> กูชอบมากเลย
แฮ
ใช่ต้องเขย่าอย่างนี้ด้วยแบบต้องแบบนี้ด้วยนะ
แฮ
ก่อนจากกันนะคะก็อย่าลืม
เออ ทำไม่ได้
กดไลค์
กดแช่
ก็ subscribe
กระกระดิ่ง
กวิง
และคลิปต่อไปเราจะกลับมาทำอะไรนะคะก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
ต่อเลย
บ๊ายบาย
บายบาย
บายบา
จบด้วยท่าน้องอิง
ย
มาโซบาบาบิ
เอาเหรอเอา
มา
ชอบ
บาย
บา
ไม่ชอบ
บาย
บาบิเหรอ
มา
<laughs>
มา
<laughs>